ค่ะจะมาขอส่ง สภาวะธรรมค่ะ สภาวะธรรมที่จะมาส่งก็คือเรื่องพูดลอยๆค่ะ พูดลอยๆเนี่ยเอเชื่อว่าหลายๆคนก็จะมีอาการเหมือนกันแหละค่ะบางทีเราก็จะพูดอะไรออกมาลอยๆใช่ไหมคะ โดยที่ตอนนั้นน่ะถ้ามีคนมาย้อนถามเราอีกทีเราก็จะบอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้คิดอะไรเราแค่พูดลอยๆแต่ไอ้ลอยๆนี่แหละค่ะมันไปกระทบใจเพื่อนอย่างรุนแรงค่ะ เพื่อนอาจจะเสียใจได้ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ วันก่อนเอทำกับข้าวค่ะแล้ว ชุนก็ยืนปอกสับปะรดอยู่ข้างๆค่ะเอก็ตักกับข้าวจากถ้วยถ้วยหนึ่งอะค่ะ เอาช้อนตักกับข้าวจากถ้วยถ้วยหนึ่งแล้วก็เอากับข้าวถ้วยนั้นอะไปวางที่โต๊ะกินข้าว แล้วพอเดินกลับเข้ามาจะตักถ้วยที่สองอ้าวช้อนหาย เอก็ลอยๆมาเลยค่ะชุนเอาช้อนเอไปไหน เอถามแค่นี้ค่ะแล้วเอก็เดินไปที่ซิงค์น้ำอ้าว ไม่มีเดินไปที่โต๊ะข้างนอกอ๋อเจอแล้วช้อนอยู่ที่กับข้าวชามแรกนั่นแหละ และเดินกลับมาบอกชุนเจอแล้วช้อนอยู่ที่กับข้าวชามแรกขอโทษนะ และเอก็คิดว่ามันจบค่ะ มันจบแล้วชุนก็ชี้ขุมทรัพย์ กองเบ้อเร่อเลยค่ะ ว่า คำว่าพูดลอยๆของเอค่ะคือชุนเอาช้อนเอไปไหน พูดแค่นั้นค่ะแต่ว่า ชุนก็ถามเอว่าตอนพูดน่ะคิดอะไรไหมบอกไม่ได้คิดอะไรเหมือนถามอ่ะเหมือนเป็นคำถามเป็นคำถามที่เราพูดตามปากของเราอ่ะ แต่ว่าคนฟังเนี่ยค่ะชุนบอกว่าเนื่องจากชุนเข้าใจ ชุนก็รู้ว่าเอถามแต่คำถามของเออ่ะถ้าถามว่าเห็นช้อนของเอไหมมันจะต้องดีกว่าชุนเอาช้อนของเอไปไหน ซึ่งถามว่าตอนที่เราถามเราก็ถามแค่จริงๆความรู้สึกของเราคือเห็นช้อนของเราไหมแหละเราไม่ได้คิดเพ่งโทษหรอกว่าชุนเอาช้อนของเราไปทิ้งในซิงค์แล้วเอาไปใส่ในซิงค์ที่จะต้องล้างแล้วเราไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกแต่วิธีการตั้งคำถามอ่ะ มันเป็นการสร้างวิบากโดยที่เราไม่รู้สึกตัวค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยที่ชุนเขาชี้ให้ดูว่าบางทีเราพูดแบบเราพูดลอยๆอย่างเงี้ยค่ะเราพูดแบบเราไม่ได้คิดอะไรและเราก็ไม่ได้คิดอะไรถามว่ามันอาจจะมีเชื้อเล็กๆอยู่ในใจของเราก็ได้ว่าเราอ่ะมีเชื้อแบบนั้นแหละคิดอย่างนั้นแหละ แต่ว่า เรามองไม่เห็นแล้วเราไม่รู้มันเป็นกิเลสเป็นตัวที่มันซ่อนอยู่ลึกๆของเราข้างในไงแต่เราพูดออกไปแล้วเงี้ยสมมติว่าถ้าชุนไม่เข้าใจ แล้วชุนก็เกิดวิวาทะว่าไม่ได้เอาไปทำไมต้องมาคิดว่าชุนเอาไปอะไรอย่างนี้นะคะมันจะเป็นการสร้างวิบากสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาซึ่งตรงนี้ที่เอมาเล่าก็คือเอตั้งศีลว่าจะพยายาม ไม่พูดลอยๆค่ะไม่พูดเล่นให้มันมากๆแต่ถามว่าขนาดว่าเราสังวรในสิ่งที่เราคิดน่ะพยายามแล้วอ่ะแต่พอเราเผลอเราก็ทำนู่นทำนี่ของเราอ่ะคำพูดของเรามันก็หลุดออกมานะพอหลุดออกมาเนี่ยมันเลยเกิดสภาพที่เอถูกใจคิดว่าโอ้นี่มันเป็นขุมทรัพย์ที่ดีนะคือถ้าชุนไม่บอกไม่ให้เอเห็นจังหวะนั้นน่ะเอก็จะไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะมันจะเสียประโยชน์ของเหตุการณ์นั้นไปทันทีเลยอ่ะมันจะผ่านไปอยู่ที่เอไม่รู้ว่ามันเป็นคำพูดแบบนี้อีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยที่เราพูดออกมาแบบนี้อีกแล้วหรอ มีอีกครั้งหนึ่งที่ชุนก็ชี้ให้เอเห็นเหมือนกัน ก็คือ มันมีพี่น้องคุยกันค่ะ แล้วเอก็ไปบอกว่า คนเนี้ยสมมติเป็นพี่เฉงเนี่ยพี่เฉงพูดแบบเนี้ยถูกต้องเลยชุนก็บอกว่า จริงๆเอคิดอะไรไหมบอกไม่ได้คิดอะไรอีกแล้วค่ะชุนบอกว่าการที่เราไปบอกว่าเขาพูดถูกต้องเลยเนี่ย มันมีประเด็นตรงที่ว่า เราอ่ะมีอัตตาไหมสมมติว่าถ้าเรามีอัตตาเราก็จะคิดว่า เราไปตรวจสอบคำพูดของเขาว่ามันถูกต้อง แล้วเราก็เหมือนกับไป เขาเรียกอะไรนะ ไป สลักหลังใช่ไหมเอก็นึกคำไม่ออกเหมือนไปสลักหลังว่ามันถูกต้องเนี่ยฉันก็ช่วยยืนยันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราบอกว่า เราเห็นด้วยนะที่เราคิดเหมือนกันคือมันจะเสมอกันมันจะไม่ใช่ว่าเรายกตัวขึ้นไปอีกไป endorse ใช่ไหมเขาเรียกไปตรงเนี้ยซึ่งตรงเนี้ยคือ ถามว่าตอนเอพูดเอคิดอะไรไหม เอก็ยังยืนยันว่าตอนนั้นเอไม่ได้คิดอะไรจริงๆแล้วก็พูดเหมือนเป็นคำพูดปกติแต่ว่าจริงมันเป็นความละเอียดที่เอ พอเอตั้งศีลเนี่ยมันถึงได้เห็นไงอ๋อมันมีความละเอียดในวิธีพูดของเราอีกนะที่เรายังไม่ทันได้สังเกตซึ่งตรงนี้ก็เลยอยากแนะนำมาเล่าเป็นสภาวะค่ะว่าถ้าเราโดนใครชี้ขุมทรัพย์นะจงดีใจเพราะว่าศีลที่เราตั้งมันเริ่มทำงานค่ะมันถึงโดนชี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เพิ่งคุยกับเพื่อนๆที่เนี่ยค่ะ เพื่อนๆที่นี่ก็เพิ่งมีคำพูดลอยๆขึ้นไป แล้วก็ทำให้เพื่อนอีกคนหนึ่งน้อยใจ ก็เลยคุยกันว่า แล้วเขาก็ใช้คำว่ามันไม่ได้คิดอะไรเลย ก็คือพูดแบบว่าเหมือนกับมาสร้างบรรยากาศหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่าเฮ้ยพี่เมื่อก่อนนะเห็นนะไม่อินเลยนะไอ้อะไรนะที่พ่อครูสอนเรื่องสังกัปปะ7เนี่ย ก่อนที่มันจะมาเป็นวจีสังขารคือการกระทำไม่ว่าจะเป็นคำพูด หรือถ้าเรียกง่ายๆก็คือคำบ่น <laughs> นะคะ หรือการกระทำต่างๆเนี่ยมันมีตั้ง7ขั้นตอนนะ จริงๆข้างในอ่ะมันมีละเอียดพระพุทธเจ้าเห็นนะคือวิตกก่อนนะ วิจารณ์นะคะ แล้วก็ตักกะวิตกกะกว่าที่สุดท้ายถ้าสมมติเราไม่ล้างตั้งแต่ตอนขั้นตรงนั้นเนี่ย มันก็จะสะสมเป็นอะไรนะนิสัยหรืออุปนิสัยของเราไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นความเคยชิน แต่เราเนี่ยพูดแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้คิดอะไร แต่จริงๆก่อนหน้านั้นเนี่ย ถ้าเรามีสติที่มากพอเนี่ยทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเห็นตั้งแต่จุดแรกของแวบความคิดอะก่อนที่มันจะออกมาเป็นคำพูดหรือการกระทำเราเฮ้ยมันมีตั้งเยอะแล้วพี่มีตั้ง7ขั้นตอนแต่ตอนนี้แค่เราไม่ละเอียดพอ เพราะฉะนั้นการตั้งศีลที่เราจะพูดน้อยลงหรืออะไรเนี่ยมันจะทำให้ตรงนี้เราอะชัดขึ้นเราเพิ่งได้คุยกันเรื่องนี้อยู่เหมือนกันค่ะ ก็บังเอิญเนี่ยค่ะ <laughs> มันเป็นเหตุที่มาต่อยอดกันได้พอดีเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่ไม่คิดอะไรเพียงแต่ว่าเรายังมีสติไม่เพียงพอที่เราจะอ่านตรงนั้นเพราะมันไวมาก
ไปเถิดไปหากหัวใจคุณจริงพอ อย่ามัวท้อแท้ทางสร้างธรรม ไปเถิดไปให้หัวใจได้จดจำให้ฝ่าตีนด้านดำด้วยยำทา